Here's a door and here's a window, here's a ceiling, here's a floor. The room is lit by
สวัสดี ค่ะสถาบันภาษากองทัพไทยขอเสนอรายการ English Tips of the Day
Gerund.
Gerund G E R U N D
Gerund.
คือคำกริยาเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม เมื่อนำมาประกอบในประโยค gerund สามารถเป็นได้ทั้งประธานและกรรมของประโยคค่ะ เรามาดู gerund ที่ทำหน้าที่เป็นประธานกันก่อนค่ะ
Exercising is good for everyone.
การออกกำลังกายเป็นผลดีกับทุกคน ในประโยคนี้ gerund คือคำว่า
Exercising.
ทำหน้าที่เป็นประธานของกริยา is ค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างต่อไปกันค่ะ Learning English makes me happy. การเรียนภาษาอังกฤษทำให้ฉันมีความสุข ในที่นี้ gerund คือคำว่า learning ทำหน้าที่เป็นประธานของกริยา make และในประโยคตัวอย่างสุดท้าย
Cooking is fun and easy.
การทำอาหารเป็นเรื่องสนุกและง่าย gerund ในประโยคนี้คือคำว่า
Cooking.
ทำหน้าที่เป็นประธานของกริยา is ค่ะ คราวนี้เราลองมาดู gerund ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันค่ะ
I love reading.
ฉันชอบอ่านหนังสือ gerund ในประโยคนี้ได้แก่คำว่า reading ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยา love ไปดูอีกตัวอย่างนะคะ
She stops eating chocolate.
เธอเลิกกินช็อกโกแลต gerund ในประโยคนี้คือคำว่า eating ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยา stop และในตัวอย่างสุดท้าย
Peter dreams of going to England.
ปีเตอร์ฝันอยากไปอังกฤษ gerund คือคำว่า going ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยา dream ค่ะ gerund หรือกริยาเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม สามารถเป็นได้ทั้งประธานและกรรมของประโยค เช่นเดียวกับคำนามตัวอื่นๆ ค่ะ พบกับรายการ English Tips of the Day ของสถาบันภาษากองทัพไทยได้ใหม่ในครั้งต่อไป หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ สอบถามได้ที่ facebook.com/rtarflang สวัสดีค่ะ Bye for now.
Accidentally, Kelly Street, I never thought life could be so sweet.